รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ของดีบ้านฉันวันนี้ค่ะ เรามาเยือนถิ่นมะยงชิด มะปรางหวาน จังหวัดนครนายกกันค่ะ ถือเป็นผลไม้ที่มีเอกลักษณ์ของจังหวัดที่ขึ้นชื่อ หากใครได้ลองลิ้มชิมรสชาติแล้ว เป็นอันต้องติดใจ โดยลักษณะพิเศษที่ไม่เหมือนใคร ทั้งขนาดของผลที่ใหญ่ สีของเปลือก และรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ ไม่แปลกใจเลยนะคะว่าทำไมมะยงชิดจังหวัดนครนายกถึงมีชื่อเสียง กลายเป็น signature ของจังหวัดที่ใครได้ลองรสชาติแล้วต้องติดใจไปตามๆกัน ซื้อเป็นของฝากกลับไปทุกคน
จังหวัดนครนายก ก็คือเป็นแหล่งที่มีผลไม้หลากหลายชนิด ที่ปลูกกันมากมายในอำเภอเมือง โดยเฉพาะที่ตำบลดงละครเนี่ยเป็นผลไม้ที่มีชื่อเสียง แล้วก็ อร่อยสมัยก่อนที่ผมเป็นเด็กๆเนี่ย ผมชิมขนุน มะม่วง นะฮะประมาณนั้นขนุนนครนายกเนี่ยที่อร่อยที่สุดก็จะอยู่ที่ตำบลดงละคร หรือเขาเรียกว่าหมู่บ้านกลางดงตรงนี้ ของผมก็จะมีในสวนนี้สมัยผมเป็นเด็กๆเนี่ยจะมีขนุนมะม่วง กระท้อน ผลไม้อื่นๆส้มโอมีหลากหลายนะครับแต่พอมาช่วงระยะหลังๆเนี่ย เริ่มปีสาม สองพันห้าร้อย สามสิบห้าประมาณนี้ สามสิบกว่าๆประมาณนี้ คนเริ่มปลูกมะยงชิด มะปรางหวาน นะครับ ที่มาที่ไปก็คือมะยงชิดเนี่ยเป็นผลไม้ที่ ตอนที่ผมเป็นเด็กๆเนี่ยเป็นผลไม้ที่เขาเรียกมะปราง ยังไม่เป็นมะยงชิดก็คือมะปรางคือภาพรวมคือภาพใหญ่ก็คือมะปราง รวมกันก็คือ คัดแยกจากการ แยกสายพันธุ์จากการชิม รสชาติ มะปรางหวานก็คือจะหวาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยไม่มีเปรี้ยวเลย ส่วนมะยงชิดก็จะมีเปรี้ยวนิดๆประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เปลือกเขาเรียกมะยงชิดก็คือชิดไปทางความหวาน ถ้ามะยงห่างก็คือถ้าหวานสักยี่สิบเปรี้ยวสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาเรียกมะยงห่างก็คือห่างจากความหวานถ้ากาวางก็คือเปรี้ยว เปรี้ยวจนนกกาไม่กินเขาเรียกกาวางประมาณนั้นนะครับชาวสวนก็เริ่ม ปลูกมะปรางหวานกับมะยงชิดซึ่งเป็นผลไม้ที่มีรสชาติอร่อยแล้วก็สีผิวที่สวย หลายหลายสวนก็เริ่มไปคัด คัดสรรสายพันธุ์ ที่ที่จะให้ผลใหญ่แล้วก็ รสชาติดี มาปลูกในพื้นที่ของตัวเองกัน จนเริ่มมาประมาณสักปี สองพันห้าร้อยสามสิบ กว่าๆเนี่ย เริ่มมีปลูกหลายสวนด้วยกัน แล้วทำให้มะยงชิด เป็นที่รู้จัก หลายคนว่าเอ๊ะทำไมมะยงชิดลูกใหญ่ ก็คือเขาคัดพันธุ์พันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดแล้วแล้วก็เอามาเมื่อก่อนเนี่ยขยายพันธุ์โดยเมล็ด แต่เดี๋ยวนี้เขาเริ่มจะพัฒนาโดยการ ทาบกิ่ง มันจะตรงตามสายพันธุ์ที่เราต้องการก็คือการทาบกิ่ง ถ้าเพาะเมล็ดเนี่ยเอาไปเพาะ ปีสองปีสามปีเนี่ยออกมาอาจจะเป็นเปรี้ยวก็ได้อาจจะเป็นหวานก็ได้หรืออาจจะกลายกลายดีกลายไม่ดีเพราะฉะนั้นถ้าเราทาบกิ่ง จะได้สายพันธุ์ที่ตรงตามสายพันธุ์ที่เราต้องการ นะครับ โดยเฉพาะสวนที่ดงละครเนี่ยจะมีสวนใหญ่ๆอยู่ประมาณสักสี่ห้าสวนด้วยกันก็เริ่มปลูกมะยงชิด กันพอประมาณ สมัยก่อนในกิ่งพันธุ์จะแพงก็ ไร่หนึ่งก็จะปลูกได้ประมาณสักยี่สิบกว่าต้น บางคนบอกไม่เอายี่สิบจะเอาห้าสิบเลย ปลูกให้ทีหน่อย จะได้ได้ผลผลิตเร็ว แล้วก็ทำดูแลง่ายประมาณนั้นนะครับ
มะยงชิดมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวแต่จะมีความหวานมากกว่าความเปรี้ยวนะคะโดยพันธุ์ของมะยงชิดค่ะที่ได้รับความนิยมมีอยู่สามสายพันธุ์ด้วยกันค่ะคือพันธุ์เพชรกลางดงพันธุ์ทุนเกล้าและพันธุ์บางขุนนนท์ค่ะซึ่งราคาของมะยงชิดนั้นจะขึ้นอยู่กับขนาดและคุณภาพของผลผลิตที่ได้นะคะ
ถ้าจริงๆหลายคนบอกว่า ถ้ามองด้วยตาเปล่าอาจจะไม่ไม่ทราบแต่จริงๆชาวสวนทราบเพราะว่า บางขุนนนท์เนี่ยลูกเขาจะใหญ่ เขาจะกลม แต่ถ้าเป็นทูลเกล้าเนี่ยจะยาวรีจะออกรีรีเหมือนเหมือนรูปไข่ประมาณนั้น ดูจากรูปทรงเนี่ยผลจะใหญ่มาก บางขุนนนท์หรือชิดสง่า รูปร่างจะคล้ายกันนะครับส่วนทูลเกล้า ทูลเกล้าทูลถวายเนี่ย ทูลเกล้าจะออกยาวรี ชิดสาริกากับชิด ท่าด่านอะไรประมาณนี้น่าจะใกล้เคียงกัน นะครับถ้าดูดูด้วยตาเปล่าก็แทบจะไม่ทราบแล้วครับแต่ถ้าชาวสวนจริงเขาจะทราบว่าผลมันจะใหญ่กว่ากันแล้วก็ มีเรียวกับกลมใหญ่ครับ
มะยงชิดสายพันธุ์เพชรกลางดงค่ะ เป็นพันธุ์เบา ออกผลง่าย ต้านทานโรคและแมลงได้ดีมากค่ะ มะยงชิดพันธุ์ทูลเกล้านั้นมีผลใหญ่ รูปทรงไข่ ผลสุกสีเหลืองส้ม เนื้อหนา เนื้อแน่น เม็ดลีบ รสชาติหวานอมเปรี้ยว หอมกรอบค่ะ และมะยงชิดพันธุ์บางขุนนนท์ ผลขนาดใหญ่เท่าไข่ไก่นะคะ รสชาติหวานอมเปรี้ยว เปลือกสีแสดกำลังดีค่ะ ในส่วนของคุณค่าทางโภชนาการนะคะ โดยกรมอนามัยก็พบว่ามะยงชิดค่ะ มีเบต้าแคโรทีนและมีวิตามินซีสูง ช่วยบำรุงสายตาป้องกันเลือดออกตามไรฟัน การรับประทานผลไม้กลุ่มนี้ค่ะ จึงช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ทำให้ไม่เจ็บป่วยง่าย เช่นโรคหวัดเป็นต้นค่ะ
ที่สวนเราเนี่ยจะมีอยู่ สามสายพันธุ์ด้วยกัน ทูนเก้าเนี่ยจะเป็นเป็นหลัก ทูนเก้าจะเป็นหลัก ที่สองก็คือบางขุนนนท์ นะครับ ที่สามก็คือมะปราง เป็นมะปรางหวานครับเราจะปลูกอยู่สาม สามสายพันธุ์ผลผลิตที่ได้จากในสวนเนี่ยถ้าเป็นพันธุ์ทูนเก้าเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก สิบสอง สิบสาม ในภาพรวมใหญ่ๆนะไม่ไม่ได้คัด หัวหัวนะถ้าภาพรวมจริงๆจะอยู่ที่ประมาณสิบ สิบสองถึงสิบสี่ลูกเนี่ยถือว่าใหญ่แล้ว แต่ถ้าบางขุนนนท์เนี่ยจะใหญ่กว่านะครับบางขุนนนท์ก็จะใหญ่กว่าฝ่านิดหน่อยบางงั้นเถอะอาจจะประมาณสิบเอ็ดลูก ถึงสิบสี่ลูกประมาณนี้นะครับจริงๆก็ ก็ไม่ยาก การดูแลรักษาก็ เริ่มเริ่มเริ่มก็คือแต่งกิ่งเหมือนกับชาวสวนทั่วไปเหมือนผลไม้ทั่วไปไม่ว่าจะเป็นทุเรียนมะม่วง อะไรแล้วแต่ก็ต้องแต่งกิ่งใส่ปุ๋ยบำรุงต้นในช่วงหลังเก็บเกี่ยว พอเก็บเกี่ยวเสร็จเรียบร้อย เราก็จะแต่งต้นใส่ปุ๋ยรดน้ำพรวนดิน รักษาใบให้ได้ ในห้วง มะยงชิดในห้วงเราก็หยุดไปเลยหน้าฝนเนี่ยจะไม่ค่อยได้ทำอะไรจะดูแลรักษาใบให้ได้ พอเรารักษาใบได้เนี่ยหนอนไม่มาทำลาย ไม่โรคอื่นๆไม่มาหนอนไม่มากัดกินช่อเอาไม่ใช่กิ่งใบอ่อนของเรามันก็จะทำให้ใบสมบูรณ์ เตรียมเตรียมการที่จะออกช่อออกผลก็คือในห้วงสิงหากันยาเนี่ยเราจะเริ่มใส่ปุ๋ยสะสมตาดอก ส่วนมากก็จะใช้สูตร แปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่อะไรประมาณนี้ นะครับเมื่อก่อนเนี่ย ขายสดก็แทบไม่ไม่พอ แต่ตอนหลังเนี่ย มันเริ่มปลูกกันหลากหลายแล้วก็มากมาย หลายสวนนครนายกเนี่ยเริ่มขยายพันธุ์เริ่มปลูกกันมาก จนบางทีก็อาจจะล้นตลาดก็เอาไปแปรรูปเป็นลอยแก้ว ที่ทำกันมากเป็นลอยแก้วเนี่ยสามารถทำแล้วดีเก็บได้อยู่เป็นปีๆเลยนะครับ ส่วนบางสวนก็จะเอาผลผลิตที่แตกหรืออะไรเงี้ยเอาไปคั้นน้ำเก็บไว้ ก็ก็สามารถทำได้นะครับคนที่จะบอกเราได้ก็คือนักท่องเที่ยวหรือผู้ผู้ชิมเขาจะบอกเราว่าเออนครนายกเนี่ยอร่อยอร่อยจริง รสชาติดี อร่อยจริงอย่างอย่างที่บอกนะครับพอไปชิมที่อื่นอาจจะมี เนื้อ อาจจะไม่ไม่แข็งเท่าหรือความหวานอาจจะไม่เท่าอะไรประมาณนี้แต่จริงๆแล้วผมเองเนี่ยผมก็ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ได้รู้ว่าเอ๊ะมันจริงอย่างที่พูดไหม แต่หลายสวน บอกว่า มีแต่ลูกค้าเข้ามาแล้วชมว่าของเราดีดีจริงๆครับ
และอีกหนึ่งของความภาคภูมิใจนะคะของเกษตรกรชาวสวนที่ทำผลผลิตที่มีคุณภาพมะยงชิดมะปรางหวานจังหวัดนครนายกค่ะเป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดที่มีคุณภาพและมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นจนได้รับการขึ้นทะเบียนนะคะเป็นสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ จี ไอ อีกด้วยค่ะ ซึ่งพื้นที่ปลูกมะยงชิดในจังหวัดนครนายกนั้นนะคะส่วนใหญ่จะปลูกกันในเขตของอำเภอเมืองอำเภอปากพลีและอำเภอบ้านนาค่ะ
มะยงชิดนครนายกเนี่ยเป็นแหล่งที่ที่มีชื่อเสียงของนครนายก รวมทั้งมะปรางหวานด้วย ถามว่าทำไมถึงเป็นแหล่งที่มีชื่อเสียง เรา เราให้เครดิตไปทางสำนักงานเกษตรจังหวัดเริ่มเห็นผลผลิตมะยงชิดเนี่ย มีคุณค่าก็เกิดจัดงานมะยงชิดมะปราง เมื่อประมาณสักสามปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้า สามสิบหก ประมาณนั้น จัดงานเล็กๆที่หน้าศาลากลางโดยเอาชาวสวนประมาณสักสิบต่อสวน ไปออกงาน หลายคนเริ่มเห็นว่ามะยงชิด ลูกใหญ่และมีผล ผลใหญ่ สีสวย รสชาติดีนะครับหลายคนก็เริ่มขยายพันธุ์ออกปลูก หลายสวนด้วยกัน นะครับจนมานาทีนี้ หลายคนบอกไม่มะยงมะยงชิดลูกใหญ่มะปรางลูกเล็กมะปรางลูกเล็กแต่จริงๆแล้วมะปรางกับมะยงเนี่ยเราสามารถจะคัดสรรที่เอาสายพันธุ์ที่ลูกใหญ่ มาปลูกได้เหมือนเหมือนกัน นะครับ จนเดี๋ยวนี้เลยมีทั้งมะยงชิดและมะปรางหวานในจังหวัดนครนายกที่ หลากหลายสายพันธุ์แต่สายพันธุ์หลักๆที่นครนายกจะปลูกก็มีพันธุ์ทูลเกล้า ทูลถวายบางขุนนนท์ชิดสง่า ชิดสาริกาชิดท่าด่าน ซึ่งหกสายพันธุ์นี้เราขอสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ ไปแล้วนะครับส่วนมะปรางหวานเนี่ยเป็นสายพันธุ์ที่มีชื่อเสียงในนครนายก เช่นทองนพรัตน์หรือสายพันธุ์ที่คนนิยมเราก็ขอสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เราได้ทั้งสองตัวก็คือ มะยงชิดนครนายกและมะปรางหวานนครนายกทั้งสองตัวด้วยกันนะครับสำหรับสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เนี่ยเป็นสิ่งที่ชาวสวนนครนายกภาคภูมิใจ เพราะเป็นสิ่งที่ บอกได้แล้วว่า สินค้าของเราเนี่ยเป็นระดับ ประเทศ เป็นผลไม้ที่อร่อยที่สุดในประเทศเป็นหนึ่งเดียวในประเทศ มะยงชิด ยังมีที่เดียวในในในประเทศ ซึ่งขอสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์และมะปรางเท่านั้นที่ขอ จังหวัดนครนายกเท่านั้นเพราะฉะนั้นชาวสวนน่าจะมีความภาคภูมิใจโดยเฉพาะตัวผมเองนี่ยิ่งน่าจะภูมิใจใหญ่เพราะว่าผมเป็นคนริเริ่มและเป็นคนเขียนขอ คำคำร้องขอ โดยเฉพาะเอาจังหวัดกับสมาคมชาวสวนมะปรางนครนายกเป็นคนขอสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ครับไม่ว่าจะเป็น สินค้า จี ไอ หรือ แกบซึ่งเราเห็นกันเนี่ยเกษตรปลอดภัย มันเป็นมันเป็นสิ่งบ่งบ่งบอกว่าเกษตรปลอดภัยนะสินค้าอร่อยนะสินค้าที่ดีพรีเมียมอะไรประมาณนี้พอยกตัวอย่างอย่างง่ายๆมีบริษัทอย่างบริษัทมาขอซื้อเนี่ยเขาจะบอกว่าต้องนครนายก ต้องมี จี ไอ ให้เขาด้วยไม่งั้นเขาถ้าไม่มีรับรอง จี ไอ เขาก็จะไม่ซื้อสินค้าที่เราเรามีอยู่เนี่ยมีคุณค่าเป็นเรื่องที่ที่น่าน่าจะต้องบอกนะครับเพราะนาทีเนี้ย ในห่วงที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ยนครนายก มะยงชิดเริ่มจะวายนะครับเดี๋ยวนี้ ชาวสวนเก่ง นะครับ เมื่อก่อนเนี่ย มะยงชิดตามฤดูกาลก็จะอยู่ในห่วง กลางกลางเดือนกุมภาถึง ปลายเดือนมีนาระหว่างนี้แต่เดี๋ยวนี้เราเริ่มทำได้ถึงมกรามกราก็เริ่มจะมีป่าปลายเก็บ เก็บเกี่ยวกันแล้วเพราะฉะนั้นท่านท่านท่านมาซื้อมะยงชิดมะปรางนครนายกเนี่ยมาตั้งแต่เดือนมกราถึง มีนาได้เลยครับ
สวนมะยงชิดหลายแห่งค่ะ สามารถที่จะทำผลผลิตมะยงชิดมะปรางหวานได้คุณภาพดีทีเดียวนะคะ แต่มีอยู่สวนหนึ่งค่ะที่มีความพิเศษตรงที่ค้นพบเทคนิคส่องไฟที่ต้นมะยงชิดค่ะทำให้ออกดอกออกช่อ ติดผลดกได้จำนวนมาก ทั้งยังมีคุณภาพเหมือนเดิม สร้างรายได้เพิ่มขึ้นอีกด้วยค่ะ
เวลาเราปลูกเนี่ยผมดูแล้ว ไม่ยากเลย นะครับหลายสวนเดี๋ยวนี้ เอ่อถ้ามีพื้นที่ที่มีแหล่งน้ำที่พอเพียงนะครับ มะยงชิดจะใช้น้ำเพียงในห้วงปลูกใหม่ๆหรือในห้วงที่ออกลูกประมาณเดือนเดียวเองแหล่งน้ำนิดเดียวก็สามารถทำได้ประสบผลสำเร็จหรือไม่นะครับบางคนบอกว่าปลูก เออปลูกแล้วก็ตายปลูกแล้วก็ตายจริงๆแล้วท่านอาจจะดูแลเกินอย่างอย่างยกตัวอย่างซื้อไปกิ่งละสองร้อยท่านก็อาจจะให้โตเร็วท่านอาจจะใส่ปุ๋ยซะเยอะเลย แทนที่มันจะโตกับไม่โตเพราะฉะนั้นก็ดูแลเขาตามตามที่ ทฤษฎีต้องการก็คือหมายถึงสามเดือนหรือสี่เดือนให้ปุ๋ยครั้งหนึ่งให้ทีละน้อยๆให้บ่อยๆ แล้วมันจะทำให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ตามธรรมชาตินาทีเนี้ย ปัญหาหลักเลยก็คือเรื่องราคา หลายสวน เอ่ออาจจะ อาจจะมีปัญหาเรื่องเรื่อง เรื่องเอ๊ะทำไมราคาปีนี้น้อยจังเลย อืมแต่กลับเป็นความโชคดีหรือความโชคร้ายไม่ทราบที่ปีนี้อากาศหนาวนานแล้วทำให้ผลผลิตออกมามากมาย ของผมเนี่ยต้นหนึ่งเคยได้ปีละร้อยแต่ปีนี้มันต้นนั้นน่ะได้สามร้อยมันเกินมันเกินความจำเป็นเพราะฉะนั้นสิ่งที่ออกมาเนี่ยมันบอกว่าเอ๊ะมะยงชิดมะปรางเนี่ยปลูกง่ายเห็นไหมเพียงแต่อากาศดีๆก็สามารถจะ ออกผลผลิตได้ดีด้วย ปัญหาก็คือพอออกมามากตลาดมันเกินความจำเป็นมันเป็นเรื่องปกตินะครับท่านต้องเข้าใจเพราะฉะนั้นเวลาเนี้ยนครนายกเริ่มจะมี เทคนิคในการทำให้ออกเร็วกว่าปกติ เก็บห่างกันแค่ห้าวันมีผลทิ้งเงินหลายตังค์นะครับ ห้าวันก่อนเนี่ยโลละสองร้อยแต่ห้าวันหลังเหลือโลละแปดสิบบาทหลายสวนทราบแล้วล่ะที่ผมพูดเนี่ย ก็คือการนำหลอดไฟเข้าไปติดที่ทรงพุ่มมะยงชิดหรือมะปรางพอเรานำหลอดไฟไปเปิด ในห้วงที่ใบเขาสมบูรณ์ต้นเขาพร้อม ประมาณแปดวันเขาก็จะออกช่อ เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นสมมุติว่าเราต้องการมะยงชิดไปไปเก็บเดือนกุมภา วันที่เท่าไหร่เราก็ย้อนกลับไปยกคัทเอาท์ประมาณแปดสิบวัน แปดสิบวันที่เรายกคัทเอาท์เนี่ยแล้วเราไปกำหนด ทิศทางได้เลยว่าวันนี้เราจะเก็บก่อนเขาสิบวัน อย่างที่ผมพูดเมื่อกี้นะว่าเก็บ ก่อนกันห้าวันเนี่ยมีผล วันนี้นาทีนี้รุ่นมหาชนทั้งนครนายกทั้ง ในประเทศ หลายจังหวัดตอนนี้รุ่นมหาชนกำลังหลั่งไหล ที่เราคุยกันเนี่ยนครนายกหมดแล้วแต่รุ่นมหาชนยังยังยังมีอีกเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานกำลังกำลังเก็บเกี่ยวนะ
โดยปกติแล้วมะยงชิดและมะปรางหวานจะออกดอกตามธรรมชาตินะคะในช่วงของเดือนพฤศจิกายนถึงเดือนธันวาคมหรือในช่วงหน้าหนาวนั่นเองค่ะและผลก็จะสุกพร้อมเก็บขายสามารถที่จะรับประทานได้นะคะระหว่างเดือนกุมภาพันธ์ถึงเดือนเมษายนของทุกปีค่ะ
มีคนเริ่มมาติดต่อต่างประเทศอย่างเงี้ยผมปีนี้ผมได้ทำไปสองรายด้วยกัน เริ่มเริ่มรู้ว่าทำได้แล้วก็เริ่มดีเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเรานำออกได้บ้างส่งออกได้บ้าง หรือมีคนที่ ทำ แล้วรู้ว่าทำได้ น่าจะช่วยในการกระจายสินค้าได้ได้ดีกว่านี้ตรงนี้เป็นความภาคภูมิใจที่ผมเนี่ยโตในสวนแล้วก็ทำสวนมะยงชิดมาสี่สิบปีพอทำมาสี่สิบปีเนี่ยสิ่งที่ได้ได้ทำให้ชาวสวนจริงๆก็คือหนึ่งอย่างน้อยๆมันมีความภาคภูมิใจที่ได้ขอสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ให้กับ คนนครนายก แล้วคนนครนายกชาวสวนนครนายกก็ได้ ได้เอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์พอเวลาเดี๋ยวนี้นะฮะแม่ค้าเข้ามาซื้อเนี่ยเขาจะบอกให้ขอดูตาสัญลักษณ์ จี ไอ หน่อย ไม่ใช่ว่าไปซื้อข้างทางแล้วท่านไม่ขอดูท่านจะบอกว่าเอ้ยใช่หรือไม่ใช่ใช่ไม่ใช่เดี๋ยวนี้เขามีตาสัญลักษณ์ให้ท่านดูทุกที่ทุกทางความภาคภูมิใจเนี่ยมันทำให้เรารู้ว่าเออชาวสวนเนี่ยประสบผลสำเร็จ ตัวผมเองเนี่ยจริงๆแล้วสิ่งที่ได้มาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นที่ดิน อื่นๆได้มาจาก มะปรางหรือมะยงชิด มากมายครับ
หากใครมีโอกาสเดินทางมาที่จังหวัดนครนายกนะคะอย่าลืมลองลิ้มชิมรสมะยงชิดมะปรางหวานกันนะคะซึ่งเป็นผลไม้ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดนครนายกค่ะ ครั้งต่อไปของดีบ้านฉันจะพาไปชมเรื่องราวดีๆที่ไหนนั้นติดตามชมกันให้ได้วันนี้สวัสดีค่ะ